สวัสดีค่ะ พบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะเรียนกันวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับคุณครูมาริกาลิลาลมหรือครูบุ้งนะคะ ค่ะ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่อง เอ่อ การบวกการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะแต่หัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหา อ่ะ ขอเริ่มแรกเลยนะคะ ขอทบทวนการใช้โจทย์ปัญหานิดนึง นะคะ โจทย์บอกว่าวันแรกอ้อยใช้เงิน ยี่สิบห้า บาท วันที่สองใช้เงินอีก ยี่สิบ บาท อ้อยใช้เงินทั้งหมดกี่บาท วันแรกอ้อยใช้เงิน ยี่สิบห้า บาท วันที่สองใช้เงินอีก ยี่สิบ บาท อ้อยใช้เงินทั้งหมดกี่บาท นักเรียนดูคำถามนะคะ คำถามแรกคือโจทย์ปัญหานี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ขอย้อนไปดูโจทย์นะคะ วันแรกอ้อยใช้เงิน ยี่สิบห้า บาท วันที่สองใช้เงินอีก ยี่สิบ บาท อ้อยใช้เงินทั้งหมดกี่บาท ค่ะ โจทย์ปัญหานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ้อยใช้เงินเป็นเวลาสองวันใช่ไหมคะ ก็คือวันแรกกับวันนี้นั่นเองนะคะ อ้อยใช้เงินเป็นเวลาสองวันนะคะ คำถามที่สองคือโจทย์กำหนดอะไรนะคะ โจทย์กำหนดอะไรนักเรียนดูนะ อ่ะ ถูกต้องค่ะ โจทย์กำหนดก็คือวันแรกอ้อยใช้เงิน ยี่สิบห้า บาท วันที่สองอ้อยใช้เงิน อีก ยี่สิบ บาทนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ คำถามที่สาม นักเรียนมีวิธีแก้โจทย์ปัญหาอย่างไร นักเรียนมีวิธีแก้โจทย์ปัญหาอย่างไร ก็คือนักเรียนจะใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหา ถูกต้องค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนและคุณครูนะอ่านร่วมกันนะคะ อภิปรายจนได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้กระบวนการแก้ปัญหาสี่ขั้นนะคะ เราจะใช้กระบวนการแก้ปัญหาสี่ขั้นก็คือขั้นที่หนึ่งการทำความเข้าใจโจทย์นะคะ วางแผนลงมือทำและตรวจสอบนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือทำความเข้าใจโจทย์ ขั้นที่สองวางแผน สามลงมือทำและสี่ตรวจสอบนะคะ โจทย์ปัญหานักเรียนดูนะ กระบวนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ การแก้โจทย์ปัญหาอ่ะเราอาจจะใช้วิธีคิดสี่ขั้น อย่างที่บอกก็คือขั้นที่หนึ่งการทำความเข้าใจโจทย์ก่อน การทำความเข้าใจก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง และอย่างที่สองคือโจทย์ถามอะไรนะคะ อย่างแรกคือโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง และอย่างที่สองโจทย์ถามอะไรนะคะ ขั้นที่สองคือการวางแผนนะคะ การวางแผนก็คือหาวิธีการในการแก้ปัญหาโจทย์ และเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ วางแผนว่าเราจะใช้วิธีการอะไรในการแก้ปัญหา และก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงนะคะ ขั้นที่สามคือขั้นลงมือทำ ขั้นลงมือทำก็คือการคิดคำนวณและหาคำตอบ ขั้นที่สามคือการคิดคำนวณและหาคำตอบนะคะ ขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายก็คือขั้นตรวจสอบ ขั้นตรวจสอบจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบแรกคือหาความสมเหตุสมผลของคำตอบ ความถูกต้องของคำตอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ความถูกต้องของคำตอบนะคะ และความถูกต้องของคำตอบเนี่ยนักเรียนจะต้องตรวจสอบให้ดีเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ มีไข่ไก่ สามสิบแปด ฟอง ซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ฟอง มีไข่ไก่รวมทั้งหมดกี่ฟองนะคะ มีไข่ไก่ สามสิบแปด ฟอง ซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ฟอง มีไข่ไก่รวมทั้งหมดกี่ฟอง ขั้นแรกเรามาดูก่อนทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะ อ่ะ ขั้นแรกเลยโจทย์กำหนดอะไรนะคะ ก็คือ หนึ่ง มีไข่ไก่ สามสิบแปด ฟอง สอง ซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ฟอง ขั้นที่สองคือโจทย์ถามอะไรบ้างนะคะนักเรียน ข้อนี้โจทย์ถามว่ามีไข่ไก่รวมทั้งหมดกี่ฟองนะคะ ข้อนี้ถามว่ามีไข่ไก่รวมทั้งหมดกี่ฟอง ขั้นที่สองมาวางแผนนะคะ วางแผน เรามาวางแผนกัน หาหาจำนวนไข่ไก่ทั้งหมดเราใช้วิธีการบวกนะคะ เพราะว่ามีไข่ไก่เนี่ย สามสิบแปด ฟอง ซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ฟอง เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ ขั้นที่สามลงมือทำนะคะ มีไข่ไก่ สามสิบแปด ฟอง ซื้อมาอีก ยี่สิบห้า ฟองนะคะ มีไข่ไก่รวมทั้งหมดนักเรียนดูนะ ขั้นแรกก็คือการบวกใช่ไหมคะ เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สามแล้วทดที่หนึ่ง ทดหนึ่งนะคะ สามบวกสองได้ห้า ทดที่หนึ่งเป็นหกนะคะ อันนี้คือขั้นลงมือทำแล้วก็ต้องมีตอบด้วย ตอบว่ามีไข่ไก่รวมทั้งหมด หกสิบสาม ฟอง นะ เวลานักเรียนตอบนักเรียนจะต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ ขั้นที่สี่ตรวจสอบนะคะ คำตอบที่ได้มากกว่า สามสิบแปด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อ่ะดูนะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้ สามสิบแปด เป็นตัวตั้งนะคะ บวกด้วยตัวบวกก็คือ ยี่สิบห้า ได้ผลบวกเท่ากับ หกสิบสาม นะคะ ได้ผลบวกเท่ากับ หกสิบสาม เวลาตรวจคำตอบนะคะ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือเอาผลบวกลบด้วยตัวบวกจะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือเอา หกสิบสาม ลบด้วย ยี่สิบห้า นะคะ เหลือ สามสิบแปด สาม ลบห้า ไม่ได้ นักเรียนต้องยืมนะคะ ยืมที่หลักสิบมีอยู่ หก ใช่ไหม โดนยืมไป หนึ่ง ก็เหลือ ห้า นะคะ ตรงนี้มีอยู่แล้ว สาม ยืมเขามา หนึ่ง สิบ ก็คือรวมกันเป็น สิบสาม สิบสาม ลบห้า เท่ากับ แปด นะคะ ทีนี้หลักสิบโดนยืมไปนะคะ ก็เหลือ ห้า ห้า ลบสอง เหลือ สาม เพราะฉะนั้น หกสิบสาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า พอใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบแล้วเนี่ย มีผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งก็คือ สามสิบแปด นั่นเอง นะตัวอย่างที่สองมีไข่ไก่หกสิบสามฟองนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟองเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง มีไข่ไก่หกสิบสามฟองนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟองเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง นักเรียนต้องดูขั้นแรกก่อนนะคะทำความเข้าใจโจทย์ ทำความเข้าใจโจทย์ก็คือมีอยู่สองหัวข้อก็คือหัวข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างโจทย์กำหนดมีไข่ไก่หกสิบสามฟองแล้วก็นำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟอง โจทย์ถามอะไรข้อนี้โจทย์ถามว่าเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองนะคะขั้นที่สองคือการวางแผนนักเรียนมีไข่ไก่อยู่แล้วเนี่ยหกสิบสามฟองเห็นไหมคะแล้วมันก็หายไปสิบเจ็ดฟองเพราะว่าเอาไปประกอบอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะหาว่าไข่ไก่ที่เหลือเนี่ยเหลือกี่ฟองเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือหกสิบสามลบสิบเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะหกสิบสามลบสิบเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นที่สามลงมือทำนะคะ ดังนี้เลยมีไข่ไก่หกสิบสามฟองลบด้วยนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟอง เหลือไข่ไก่ทั้งหมดอ่ะสามลบเจ็ดไม่ได้ต้องยืมนะคะยืมที่หลักสิบหลักสิบมีอยู่หกสิบยืมมาหนึ่งสิบเหลือห้าสิบ ใช้เลขห้าตรงนี้แล้ว เอาหนึ่งสิบที่ยืมมารวมกับหลักหน่วยที่มีอยู่สามรวมเป็นสิบสามนะคะสิบสามลบเจ็ดเหลือหก ห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่เวลาตอบนะคะตอบ เหลือไข่ไก่ทั้งหมดสี่สิบหกฟองใช้เป็นเลขไทยนะคะใช้เป็นเลขไทย ขั้นที่สี่ตรวจสอบหาคำตอบที่ได้น้อยกว่าหกสิบสามจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะนักเรียนดูนะคะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้ หกสิบสามเป็นตัวตั้งลบด้วยสิบเจ็ดเท่ากับสี่สิบหก นะคะทีนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือเอาผลลบ ผลลบตรงนี้ก็คือบวกด้วยตัวลบจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลลบก็คือสี่สิบหกบวกด้วยสิบเจ็ดก็คือตัวลบจะได้เท่ากับหกสิบสามหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะได้สิบสามใส่สามทดหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกทดอีกหนึ่งเป็นหกเพราะฉะนั้นสี่สิบหกจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่ามีค่า นะคะ เวลาเราตรวจคำตอบมาแล้วตัว ได้ได้เท่ากับตัวตั้งก็คือหกสิบสามเพราะฉะนั้นสี่สิบหกจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ค่ะสำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะ พ่ออายุหกสิบห้าปีลูกอายุน้อยกว่าพ่อยี่สิบหกปีลูกอายุเท่าไหร่ พ่ออายุหกสิบห้าปีลูกอายุน้อยกว่าพ่อยี่สิบหกปีลูกอายุเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้นะคะโจทย์เอ่อโจทย์เขาให้อะไรมาลูกโจทย์เขาให้หนึ่งเลยพ่ออายุหกสิบห้าปีนะคะสองลูกอายุน้อยกว่าพ่อยี่สิบหกปี ข้อนี้คำถามก็คือลูกอายุเท่าไหร่นะคะคำถามคือลูกอายุเท่าไหร่ทีนี้จากโจทย์เนี่ยนักเรียนจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบ จากโจทย์ใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะ เราใช้วิธีการลบนะคะ เราใช้วิธีการลบในการหาคำตอบ ถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนจะเขียนได้อย่างไร เขียนประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ อ่า หกสิบห้าลบยี่สิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หกสิบห้าลบยี่สิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง สรุปคำตอบ ข้อนี้สรุปได้ก็คือว่า อ่า ลูกอายุเท่าไหร่คะ สามสิบเก้า ปีนะคะ ลูกอายุ สามสิบเก้า ปี นักเรียนใช้ หกสิบห้า ลบยี่สิบหก เท่ากับ สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นตอบก็คือลูกอายุ สามสิบเก้า ปี นักเรียนมาดูขั้น ขั้นตอนแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำพ่ออายุ หกสิบห้า ปี ลูกอายุน้อยกว่าพ่อ ยี่สิบหก ปี ลูกอายุ หกสิบห้า ลบยี่สิบหก เท่ากับ สามสิบเก้า ปี นักเรียนอาจจะใช้วิธีการทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาตอบลูกอายุ สามสิบเก้า ปี ให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะคะ ให้ตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิม ทีนี้ขั้นตรวจสอบนะคะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะลูก ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ อ่ะ <coughs> ทีนี้เราจะใช้วิธีการบวกนะคะลูก เราจะใช้วิธีการบวกในการตรวจคำตอบ ก็คือเอาตัว เอาตัวลบ เห็นไหม บวกกับผลลบก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง นักเรียนดูนะคะ ยี่สิบหก บวก สามสิบเก้า เท่ากับ หกสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้คำตอบที่บอกว่า สามสิบเก้า ปี ข้อนี้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ทีนี้การนำความรู้เรื่องการบวกการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลไม่เกิน หนึ่งร้อย เราจะใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร การนำความรู้เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ เราจะใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร อย่างแรกเลยลูกเราจะใช้ในการรวมจำนวนเงินนะคะ ที่เราสามารถเก็บออมได้เนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นก็ได้นะคะ อย่างที่สอง เราจะหาจำนวนเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เออ เราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ ใช้วิธีการลบหรือการบวกเพิ่มเอาก็ได้นะคะ อ่ะ สาม เราจำ อ่า รวมจำนวนคะแนนที่สอบได้ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน และสุดท้ายก็คือเปรียบเทียบความแตกต่างของราคาสินค้านะคะ เราสามารถเอาการบวกและการลบเนี่ย เอามาใช้ตรงนี้ได้เลย มาเปรียบเทียบได้เลยนะคะ เราจะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีราคาที่เหมาะสมได้นะคะ ทีนี้นักเรียนดูโจทย์ตรงนี้นะคะ โจทย์ โจทย์ปัญหาบอกว่ากุลมีลูกปัดสีเหลือง ห้าสิบหก เม็ด ลูกปัดสีฟ้า ยี่สิบห้า เม็ด นะ เอาใหม่ กุลมีลูกปัดสีเหลือง ห้าสิบหก เม็ด ลูกปัดสีฟ้า ยี่สิบห้า เม็ด เนี่ยนักเรียนโจทย์ให้มาแค่นี้เอง นะ จากแถบ จากแถบข้อความนักเรียนสามารถหาคำตอบได้ไหมคะ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ไหม จากโจทย์ที่บอกว่ากุลมีลูกปัดสีเหลือง ห้าสิบหก เม็ด ลูกปัดสีฟ้า ยี่สิบห้า เม็ด เออเราหาคำตอบไม่ได้นะคะเรายังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีส่วนที่โจทย์ถามเลยเห็นไหมคะมันไม่มีส่วนที่เป็นคำถามเลยอยู่ดีๆก็มีกุลมีลูกปัดสีเหลืองห้าสิบหกเม็ดลูกปัดสีฟ้ายี่สิบห้าเม็ดมีแค่นี้เองแต่ไม่มีส่วนที่โจทย์ถามเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่มข้อความส่วนที่โจทย์ถามเข้าไปนะคะเราต้องเพิ่มข้อความส่วนที่โจทย์ถามเข้าไปนะคะทีนี้ถ้ามันมีอยู่สองวิธีถ้าถ้าเขาให้แถบข้อความมาแบบนี้นักเรียนสามารถทำได้สองวิธีเลยก็ก็คือการบวกและก็การลบเรามาดูอันแรกก่อนถ้านักเรียนต้องการให้เป็นโจทย์ปัญหาที่เราหาคำตอบด้วยการบวกนะคะนักเรียนควรเพิ่มข้อความว่ายังไง นะคะเป็นคำตอบที่หลากหลายมากเลยครูปุ้งจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะตัวอย่างก็คืออ่ะมีลูกปัดทั้งหมดกี่เม็ดนะคะข้อนี้ใช้ได้นะคะการบวก คำถามก็คือมีลูกปัดทั้งหมดกี่เม็ดนะคะแต่ถ้าเราต้องการให้เป็นโจทย์ปัญหาที่หาคำตอบด้วยการลบนะคะนักเรียนควรเพิ่มข้อความว่า อย่างไรบ้าง อ่านี่นะคะครูบุ้งยกตัวอย่างให้ก็คือจำนวนลูกปัดสีเหลืองมากกว่าลูกปัดสีฟ้ากี่เม็ดนะคะจำนวนลูกปัดสีเหลืองเนี่ยมันมีมากกว่าลูกปัดสีฟ้ากี่เม็ด ข้อนี้เราใช้สีเหลืองมากกว่าได้เพราะว่ามันมีห้าสิบหกเม็ดใช่ไหมคะแล้วลูกปัดสีฟ้ามียี่สิบห้าเม็ดแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีมากกว่ากันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสามารถใช้คำถามนี้ได้เลย นะคะ ทีนี้การสร้างโจทย์ปัญหาการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยโจทย์ปัญหาเราจะประกอบไปด้วยส่วนที่กำหนดให้และก็ส่วนที่เป็นคำถามนะคะส่วนที่กำหนดให้และส่วนที่เป็นคำถามในโจทย์ปัญหาจะต้องมีสองส่วนนี้ จะต้องมีครบทั้งสองส่วนนี้เลยนะคะการกำหนดสถานการณ์ให้สร้างโจทย์ปัญหาอาจเป็นข้อความอาจจะเป็นภาพหรือว่าอาจจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้นะคะนักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะตัวอย่างที่หนึ่งครูปุ้งจะให้เป็นข้อความนะคะข้อความมีอยู่ว่ามะม่วงสามสิบผลมังคุดยี่สิบผลนะคะมะม่วงสามสิบผลมังคุดยี่สิบผลนะคะ อาจจะใช้ตัวละครขึ้นมานะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือลุงเพียรเก็บผลไม้จากสวนมีมะม่วงสามสิบผล มีมังคุดยี่สิบผล ลุงเพียรเก็บผลไม้ทั้งหมดกี่ผล ลุงเพียรเก็บผลไม้จากสวนมีมะม่วงสามสิบผล มีมังคุดยี่สิบผล ลุงเพียรเก็บผลไม้ทั้งหมดกี่ผล นะนักเรียนข้อนี้ใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบคะ ถูกต้องเราใช้วิธีการบวกนะคะก็คือเอามะม่วงแล้วก็มังคุดเนี่ยมารวมกัน นะตัวอย่างที่สอง อาจจะเป็นภาพมาให้แบบนี้นะแล้วก็กำหนดมา มะม่วงสามสิบผลนะโจทย์ปัญหาอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะลุงเพียรมีมะม่วงสามสิบผลแบ่งให้ป้าสมสิบสองผล ลุงเพียรเหลือมะม่วงกี่ผลนะคะลุงเพียรมีมะม่วงสามสิบผลแบ่งให้ป้าสมสิบสองผล ลุงเพียรเหลือมะม่วงกี่ผล นะอาจจะใช้ โจทย์ปัญหาแบบนี้ก็ได้นะคะจากภาพแล้วก็นักเรียนก็เพิ่มเติมเอานะคะ ข้อนี้นะคะสำหรับข้อนี้เราใช้วิธีการลบในการหาคำตอบใช่ไหมคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือสามสิบลบสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะสามสิบลบสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สามอาจจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์หกสิบเจ็ดลบสี่สิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหกสิบเจ็ดลบสี่สิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โจทย์ปัญหานี้นักเรียนอาจจะสร้างตัวละครขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะตัวอย่างก็บอกว่าชมพู่มีเงินหกสิบเจ็ดบาทซื้อสมุดราคาเล่มละสี่สิบสองบาท ชมพู่จะเหลือเงินทั้งหมดกี่บาท นะคะอีกรอบหนึ่งเนาะชมพู่มีเงินหกสิบเจ็ดบาทซื้อสมุดราคาเล่มละสี่สิบสองบาทชมพู่จะเหลือเงินทั้งหมดกี่บาท นะคะ ข้อนี้อย่างที่บอกว่าเขากำหนดมาให้แล้วว่าเป็นการลบนะนักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้เลย อ่ะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไม่มีขออนุญาตไม่มีการบ้านเนาะขออนุญาตไปให้ในคาบเรียนแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ